สวัสดีครับ อี พี นี้เราจะมาดู อาหารแสนอร่อยก็คือยำหอยแครงนะครับ เมนูเด็ดในวันนี้นะครับ เมนูเด็ดเนี่ยเห็นไหมเป็นตัวเป็นชิ้นเลยยำหอยแครงน้ำจิ้มน้ำซีฟู้ดอย่างอร่อยอร่อยเลย ในตัวยำหอยแครงนี้ก็น่าจะมีตัวหอยแครงเนาะหลักๆนะครับ แล้วก็มีหัวหอมมีตะไคร้มี ใบ ผักชีนะครับที่เป็นส่วนประกอบแล้วก็น้ำจิ้ม ส่วนผักนะครับที่กินกับแกล้มก็จะเป็นผักใบเลื่อย หรือผักหอมเปรย์บ้านเรานะครับเห็นไหมนะครับตอนนี้แล้วก็ ใบหอมเนี่ยนะครับเป็นใบหอมแล้วก็ มะเขือนะครับตัวนี้ นะครับกินกับอันนี้ก็คือเข้ากันเข้ากันนะครับ นะครับเนี่ยน่าอร่อยมากๆเลยนะครับเหมาะสำหรับเป็นอาหารว่างแล้วก็เป็นอาหารที่ลดน้ำหนักได้นะครับเพราะว่า โปรตีนแล้วก็ ที่เป็นไขมันก็จะน้อยเพราะว่าจะมีตัวที่มีพืชผักสมุนไพรเป็นเครื่องเคียงเยอะนะครับแล้วก็รวมถึงผักต่างๆที่เรามากินกับแกล้มนะครับอันนี้ก็เหมือนกับเหมาะในยุคสถานการณ์ป้องกันโรคโควิดได้ด้วยเพราะมีสมุนไพรเยอะแยะเลยสำหรับ อี พี นี้คงจะไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวแอดมินขอตัวไปชิมก่อนครับสวัสดีครับ